ทุกคนเงียบอย่าแซวหน้าม้าพี่นะโอเค คือพี่พลาดไปแล้ว คือมันเตอ แต่ช่างมันนะคะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามสักทีหลังจากที่ ป่วยมาเนิ่นนานนะคะ เสียงก็ยังเนอๆอยู่นิดนึง อาจจะเป็นสำเนียงของเราเอง อ่ะ ATLAS กับเพลงเข็ดไหมล่ะ เข็ดไหมล่ะ พร้อมแล้วไปเรียกฉันกันเลยค่ะ go โอเค เริ่ม โอ้พี่จู
จะมาเธอก็มา จะไปก็ไปไม่ลา เห็นฉันเป็นอะไรกันนะ เพื่อจะยอมเธอมาไป ไม่รู้ว่าใครที่เท่าไร ฉันแค่คงชนะไม่ไหว แปลกนะที่คน
ดาราเบอร์ใหญ่ของเรา
ทั้งที่รู้ว่าผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรสุดท้ายก็
โอ้พี่จู
ไม่รู้ทำไมจะเหยียบย่ำหัวใจทนได้ไง เข็ดบ้างไหมหัวใจที่โดนเธอทำร้าย
น้องแท้ ผมสีนี้คือถูกต้อง
เคยสงสารใจตัวเองหรือเปล่าแค่นั้นยังไม่ทันจะเก่านี่ฉันงงหรือเปล่าไม่เคยจำน้องเรา เข็ดบ้างไหมหัวใจ
ไม่เข็ด
เธอแต่แค่โลเลยโลเลยทำให้ฉันนั้นงงเลยช่วยฉันเลยได้เปล่าว่าเธอจะเอาไงเอาไงตอนนี้ก็ดีดีเพลงที่ทำร้ายกันฉันว่าไม่ใช่อะไรกันวะทิ้งทิ้งกันไปเลยยังจะดีกว่าทิ้งฉันไปกี่ครั้งยังจะกลับมาเจ็บทีเดียวจบทีเดียวแค่ทีเดียวเดี๋ยวก็หายเจ็บซ้ำใจมันช้ำคงไม่หาย แปลกนะที่คนนี้ยังทำอยู่ ทั้งที่รู้ว่าผลสุดท้าย
โอ้ยลูกฉัน
สุดท้ายก็คงเจ็บแล้วไม่จำไม่รู้ทำไมจะเหยียบย่ำหัวใจทนได้ไง เจ็บบ้างไหมหัวใจที่โดน
ชุดดีหน้าดีผมดีทุกคนเลิศ
จำจะโดนเธอซ้ำเท่าไรใจแทบจะสลาย เคยสงสารใจตัวเองหรือเปล่าแค่เรื่องยังไม่ทันจะเก่าแต่ฉันงงหรือเปล่าไม่เคยจำน้องเรา แค่บ้างไหมหัวใจ ต้องการรักใครสั คนยิ่งทำไม่ใช่ว่าเขาจะเห็นค่า ต้องเสียน้ำตาเท่าไร
ถูก
ทำเอาไว้ทำมาทำเอาไว้ ไม่เธอรับความเห็นใจ
โอ้ my god เพลงดีมาก ท่าก็ดี โหไนท์
จำน้องเรา
ดี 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 ดีมาก ไม่เข็ดด้วยบอกเลย ไม่เข็ด เมากล้ามพี่จูมากทุกคนเราเมากล้ามพี่จูมาก ขอบพับคือดีหน้าผมแสงสีเสียงคือดีมากนางเอก เอ็ม วี ก็สวยด้วย น้องแท็บอ่ะ ผมสีเนี้ยน่ารักมากเลยนะ ยืนยันคำเดิมว่าน้องแท็บน่ารักมาก มันดีจังเลยอ่ะ โอ้โห ดูเครดิต ดูเครดิต My God คือเพลงแบบเหมือนถามตัวเองว่าเข็ดไหม ก็คือรู้แหละว่า มันจะเป็นแบบเดิม มันจะจบแบบเดิม มันก็จะเจ็บเหมือนเดิม แต่ก็ถามว่าเข็ดไหม ก็ไม่เข็ด ก็คือรู้อยู่แก่ใจ แต่ว่าก็ยังไม่เข็ด พี่ก็ไม่เข็ดเหมือนกันนะคะ ที่จะรัก ATLAS ทุกคน ยกให้เป็น top tier เลยอะ แบบว่าขึ้นหิ้งใน T-Pop เลยฉันรัก ATLAS มาก เพราะว่าวงนี้ชอบทำบุญสุนทาน ซึ่งก็ดี แพ้ นี่ฉันโง่หรือเปล่า ไม่เคยจำหนอเรา ไม่ได้โง่ค่ะ อย่าลืมไปหาฟังกันทุกคน เพลงดี มันฟังได้เรื่อยๆ แล้วก็สักพักหนึ่งทุกคนก็จะหลอนหู แล้วคุณก็จะ ฉันโง่หรือเปล่า ก็จะน่ารักทั้งวัน เชื่อ ลอง